ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับผมมาอยู่กับช่องพิจิสกราวอ๋อไม่ใช่ บอกจี้อะไร <laughs> วันนี้ก็มาทำเมนูอะไรครับคั่วพริกอย่างนี้คั่วพริกกระเทียมหอมแดง
บอกไม่ถูกอ่ะ
บอกไม่ถูก อ๋อนี่ใส่น้ำตาล <laughs> ผงนัวแล้วก็อะไรนะเกลือครับผม
ผงนัว เกลือ เดี๋ยวจิ๊
คล้ายๆน้ำพริกขี้กานั่นแหละครับเป็นน้ำจิ้มกินกับไข่เจียวครับผม
โขลก เดี๋ยวจิ๊โขลกแป๊บหนึ่ง
นี่ครับ เอาไปคั่วเสร็จแล้วก็ไปตำเนาะครับผม
เอ้า
โอ้สุดยอดครับ เป็นไงเป็นไงสุดยอดครับผม แนวแซ่บๆบ้านเฮาครับ
บ้าน
บ้าน บ้าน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 ครับผม วันนี้มีไข่เจียวชะอมทอดด้วยครับเนาะเดี๋ยวรอติดตามครับเดี๋ยวไปทอดให้ดูเนาะ
ๆอ่ะ
อ่าตามพอคลุกคลิกประมาณนี้ครับ ก็ทีนี้เราจะใส่อันนี้เป็นมันเป็นใส่เป็นปลากระป๋องนะครับ อาจจะเพาะ
แล้วก็เนื้อค่ะ
อาจจะเพาะเนื้อปลากระป๋องใส่ไปจวดจวด นี่ครับแล้วก็ค่อยบี้บี้บี้ครับผมตามไม่ได้ตามไม่ได้มันกระเด็นเข้าตาเลยครับ เดี๋ยววันนี้ กินของแซ่บไปแล้วครับ น้ำพริกกินกับอันนี้นะพริกปลากระป๋อง สูตรแบบดั้งเดิมสูตรแบบโบราณเก่านิดหนึ่งครับ กินกับไข่ทอด สุดยอด
คนสุรินทร์เขาจะกินอย่างนี้
โอเคครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูทอดไข่ต่อครับ เรียบร้อยครับผมดูสีสันและหน้าตาครับ ข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวจ้ำก็ได้เนาะครับผมโอเคครับเดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปครับ อ่าไข่เจียวชะอมทอดครับ คือก็จะใส่น้ำมันไม่เยอะนะถ้าใส่น้ำมันเยอะมันจะอมน้ำมันนะ แต่ทอดไปแห้งๆครับ แต่ถ้าใส่น้ำมันเยอะก็จะทอดง่ายหน่อย นี่นะค่อยๆทอดไปครับเพราะว่า ไข่เจียวชะอมทอดนี่จะทอดยากนิดนึงเนาะ
ก็ดูมันจะเป็นเละสำหรับจีนะ ที่เป็นคนทอดไข่ไม่ค่อยสวย
นี่เป็นเมื่อกี้เนี่ยถ้าผมทอดนี่บอกเลยผ่านใช่ไหม แต่นี้ให้เขาทอดบ้างจะได้เฮ็ดกับข้าวเป็นครับผม
เอ้ย
นี่แน่มาแล้วมาแล้วนะมาแล้ว
นี่จะเป็นไข่สับเลยนี่แหละเชื่อสิ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆจิ้มไป เดี๋ยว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 ปล่อยกัน ปล่อยไปกันปล่อยไปกันอย่าเพิ่งเอาขึ้นเออ ทะเลาะกันแล้ว จิ้มขอบๆเห็นขึ้นก็พอเออค่อยๆยัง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  นะครับเดี๋ยวเราชมกับด้านแล้ว กลับแล้วครับโอ้โห พอได้พอได้ โอเค อ่า นี่ก็ค่อยบี้เอาครับ บี้ ไม่เร็วไม่เร็ว ไม่เร็วไม่เร็ว อุ้ยดูเยิ้ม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  ครับ สวยงาม แห้งๆนะครับ ไข่เจียวชมทอนต้องไม่ไหม้นิดๆนี่แหละถึงจะหอมอร่อย อ่านี่ครับเดี๋ยวเราบี้อ่าบี้นะครับอ่านี่บี้ บี้ไปอ่าไปเรื่อยๆครับ อ่า ต้องมาไฟนิดนึง บี้กลับด้านไปเรื่อยครับ เออในสีสันสวยงาม นี่นะ ที่ต้องการโอเคครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันเนาะ โอเคครับเรียบร้อยครับ ใส่ในถ้วยเบญจรงค์สวยงาม นี่ครับอ่า สวยไหมสวยเนาะไปลุยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงปะจ้ะ
สวัสดีต้อง <laughs> ถึงเที่ยงเนี่ยนะ
เที่ยงเที่ยง
เต็มครับ
เพิ่งตื่นหิวข้าวค่ะ
ผมกับข้าวก็
มาทานข้าวด้วยกันนะคะ
ยังไม่ได้อาบน้ำเนี่ยครับอาจจะสมๆนิดนึงครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะครับ
ตื่น
นี้ก็ทำข้าวกินเองง่ายๆครับนี่ไข่เจียวชมทอดครับ
น้ำพริกปลากระป๋อง
พี่กระป๋องก็สูตรแล้วแต่จะทำเนาะอันนี้คือสูตรแบบบ้านๆทั่วไปครับ
แล้วก็มี ถั่วฝักยาว
มาเออ
กับอะไรนะ เดียนล่ะ
ปลาชีลาว
ผักชีลาว
อ่ะดีครับ อืม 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 เผ็ดหอมอร่อย
โอ้ย ขอเปิดมือนะ อืม
อร่อย อืม นะครับ อ่ะ
อืมเผ็ด เผ็ดไหม มันคั่วมันหอมเนาะ
อืม อืมแบบมันบ้าน กับข้าวนี่ก็กินมื้อต่อมื้อนะทำเฉพาะ พอเพียงฮะ อืมอร่อย อืม จบ อ๋อพูดไม่จาเลย ว่าอร่อยนะเนี่ย อืมอร่อย ใส่กับชะอมทอด อืม
อืมพริกมันหอมมันเผ็ด ร้อนเนาะ
ก็ส่วนหน้าร้อนของอีสานนะ ประมาณ สามสิบเจ็ดองศา
ร้อน
ร้อนมาก คือองศา
เมาแดด
สงกรานต์ปีนี้ไม่รู้จะมีน้ำให้ให้เล่นหรือเปล่า ปีนี้น้ำน้ำทางอีสานแรงเร็วมาก ครับ
ไปยัง
โอเคครับ ลากันไปก่อนเนาะ
อือฮึ
ทำเองกินเอง ก็รสชาติก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยว คลิปหน้าพาไปเที่ยวไหนทำอะไร ชิมอะไรทำอะไรให้ดูก็ มาติดตามด้วยนะครับอะไรที่
ที่ทุกคนถามเราเรื่องห้องอะ ห้องที่เชียงใหม่อะ
อ๋อ
อ๋อ
อันนั้น
เดี๋ยว
ไปเที่ยวมาครับ ไปเที่ยวมาแล้วก็
เดี๋ยวจะย้ายไปอยู่แต่ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะ
อืม เที่ยวมาแล้วก็จะมีอ่าแบรนด์ของ บี ทู ครับ บี ทู เชียงใหม่นี่ บี ทู ที่จริงมันทำหลายจังหวัด บี ทู เชียงใหม่จะมี มีเยอะที่สุดมี ยี่สิบสอง สาขาในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับเพราะว่าเชียงใหม่เป็นเมืองกว้าง แล้วทีนี้มีหลายราคามีหลายสไตล์บางคนชอบมีทั้ง black มีทั้งพรีเมียมมีทั้งแบบระดับทั่วไปมีทั้งห้องแบบ standard มีหมด มีหลากหลายอย่างให้เลือกแต่ ที่ไปนอนอ่ะอ่ารู้สึกอ่า บี ทู อ่า Mountain เนาะ บี ทู Mountain รู้สึกว่าจะราคาคุ้มค่าด้วยแล้วก็ห้องใหญ่มีทั้งห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอนห้องน้ำแบบกว้างครับกว้างเลยแล้วก็ถือว่าดีแล้วก็อยู่ อ่าใกล้ๆใกล้ๆกันในเมืองเลยเซ็นทรัลเซ็นทรัลนี่ไปแค่โลเดียวก็ถึงเนี้ยครับผม ถือว่าโอเคมากก็ถ้าใครได้แวะไปเที่ยวเชียงใหม่ก็ฝากแนะนำสถานที่ที่นอนเนาะโรงแรมเป็น บี ทู Mountain ลองพิมพ์ดูนะครับที่เชียงใหม่ยิงนี่เลยราคาคืนละหกร้อยห้าสิบ หกร้อยเก้าสิบใช่ไหม ประมาณหกละ
เดือนละสองหมื่น
ไม่ถ้าถ้าเป็นรายวัน
อืม
รายวันหกร้อยเก้าสิบประมาณนี้ครับคุ้มคุ้มคุ้มมากๆไปสักสาม ไปสักสามคนยังได้เลยมันมีห้องรับแขกแล้วสามารถนอนได้ตรงนั้นอย่างเงี้ยครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ เยี่ยม